ท่านนั่นใครนอนตายอยู่หน้าบ้านกูด้วยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม ไอ้ rex TV วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dusk เป็นเกมแนว FPS ให้นึกถึง Doom กับ Quake ในสมัยก่อนครับ ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับ โดยในเกมนี้นั้นที่ผมไปหามาได้ก็คือมันจะมีพวกสัตว์ประหลาดหรือลัทธิอยู่ที่สวนไร่อะไรสักอย่างหนึ่งเราจะเป็นชาวนาครับผม ชื่อว่าดัสครับ แต่เดี๋ยวตอนเล่นผมจะเรียกตัวเองว่าชอนชาวไร่ครับ โอเค มาเริ่มเกมกันเลย
Kill the intruder.
โอเคเริ่มโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเปิดมาก็เริ่มเลย โอเคเรามีแค่เคียวครับเคียวคู่ โอ้โหเฮ้ยแต่เราวิ่งเร็วอยู่นะ ไอพวกนี้ใช้เลื่อยโอ้โหมันใช้ไม่เป็นยังไง โอ้โอเคโอเคไม่น่าพูดเลย ไปไปเอ็งเป็นใครวะ วัดทำอะไรบ้านกู ออกไป เดี๋ยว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 อะไรมัน เอ้ยเจียว อยู่เจอปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตัด ตาย โอ้โหเปิดมามันเล่นเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจุด F เปิดไฟฉาย อะไรถังกดโอ้โหเหมือน Half-Life เลยอะ ว้าว เฮ้ยเจ๋งอ่ะโยนของได้ด้วยเหมือน Half-Life เลยอ่ะ กด E เพื่อเปิดประตูคลาสสิก เอาเสียงเพลงเปิด ไม่มีอะไรบ้างคิดมาก อะไร เฮ้ยโอ้ยมึงเป็นใครมึงเป็นใครมาทำบ้านแล้วบ้านกูแม่งทำไมเหมือน ปราสาทเลยวะโอ้ได้ปืนคู่มาเฮ้ยกด R reload มีท่า reload เท่ๆด้วย เท่ตรงไหนวะ เฮ้ยกวาง ที่แถวบ้านกูจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมบ้านกูแม่งมีลัทธิอะไรแปลกๆด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราหาทางออกจากที่นี่กันก่อนครับ เมื่อกี้คือจู่ๆแม่งโอ้ใจเย็นใจเย็นให้พูดบ้างดิให้พูด โอ้โหรวดเร็วแล้วเกินเกมนี้ โอ้โห เอ๊ะอะไร มีให้เปิดด้วย เสียงอะไรข้างบนมีโอ้ เอา <laughs> ตกใจหมดเลยว่ากลัว เฮ้ยหยิบเลื่อยมันมาใช้ได้ไหม โอ้โหใช้เลื่อยไม่ได้เลื่อยเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากเลยนะแต่คุณแม่ผมใช้อะโอ้อะไรวะเอ๊ะเดี๋ยว มันปกติไม่มีทางดีอ่ะหรือว่าเป็นประตูลับ โอเค ตัวละครเราวิ่งโอโจซีเคท ตกใจตกใจกวางมาอย่ามาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงมันก็ให้สู้ไม่เสียง โอ้โห โอ้โหกวางโอ้โห เดี๋ยว
Heretic.
อะไรอะไอ้ลักทิมาทำอะไรแถวบ้าน เหมือนได้ยินเสียงเลื่อยอยู่ข้างบนอะ เฮ้ยลูกซอง โอ้โหได้ปืนลูกซอง โอ้โหถ้าหาว่าผมไม่สำรวจดิกูไม่ได้ลูกซองเลยเนี่ย ว่าแต่อันนี้อะไรอะ เดี๋ยวตัวเราวิ่งเร็วมากเลยนะ จอชาวไร่วิ่งเร็วมากอะอ๋อไปทางเจอทางลับอีกแล้ว ลูกซอง เรา เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันจะเหมือน Half-Life ไหมคือเอาของไปโยนใส่แล้วมันมี damage ไม่เหมือนเลยสักนิดหรือว่าต้องไกลๆหน่อยอย่าหาด้วย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเก้าอี้ เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวปุ๊บ โอเคไม่โอเคโยนของใส่ศัตรูไม่ได้ โอ้ยสองตัวโอ้โหมันยิงระยะไกลได้กวาง กูจำได้ว่าแถวนี้กูไม่ได้เลี้ยงกวางเนี่ย สวย ฮะ <laughs> ยืนอย่างนั้น แล้วอยู่ต่างใกล้ถังน้ำมันด้วยตายได้ พวกมึงนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่ครับนี่คือบ้านของจอห์นชาวไร่ครับ โอ้โหบ้านสวยนะ ไอ้พวกแม่งมา ทำอะไรพิธีอะไรหลังบ้านกูได้ไงวะใต้ดินด้วย เสียง อะไร ใครอนุญาตให้มึงมาทำ บ้านกูโอ้โหเชิดกันคู่ โอเค เขาบอกว่าให้เราสไลด์ไปครับโอ้ เอา จบแล้ว โอ้ เอานั้นทางผ่านอ่ะผมคิวไปได้24ตัวจาก26ตัวไอ้2ตัวหายไปไหนอ่ะผมเจอ secret 3ห้องครับแล้วก็หาไม่เจออีก3ห้องโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่ โอเคไปด่านต่อไปครับผม โอ้โหนี่ ไล่อ่ะแล้วนั่นอะไรวะ โอ้โหไอ้พวกนี้มันมายึดไร่แล้วเนี่ย ไอ้พวกลัทธิอะไรสักอย่างนี่ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้มาใจเย็นใจเย็นให้พูดว่า โอ้โหโอ้ยวิ่ง โอ้โห โอ้โหกวางกวาง โอ้โหยึดต่อด้วย ต้องยิงใกล้ๆหน่อย สวยได้บ๊อบอะไรมาไม่รู้เหมือนกันช่างมัน เอา <laughs> ไปยิงโดนถังน้ำมันเฉย พอกด E กินได้ ไหนลอง นั่นอะไรอ่ะฮะ เมื่อกี้ผมโยนใส่กวางแล้ว ตัวกระจายหุ่นไล่กา ถ้าตาอุบาทเป็นบ้าเนี่ยโอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับที่ด่าหุ่นไล่กาว่าอุบาท ตาย โอ้โหบ้านนั้นก็มี ตรงนั้นก็มี โอ้โหไม่ใช่ว่ามันขึ้นมาโอ้โห โอ้โหกวางกวางกวาง ช่างมันจะปืนแล้ว เชียวตัดหญ้ามันไม่ใช่ตะปอบปืนก็ เชียวตัดหญ้าไม่ใช่ตอบ9 มม. โอ้โหเลื่อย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  โอ้ยระยะไกลอะ ฮะเวทมนต์จะมาสู้ลูกซองไอ้สัตว์ เวทมนต์อะไรไร้สาระสู้ลูกซองไม่ได้ ตายห่า มาช้าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองเอาเขาเรียกว่าอะไรวะส้อมวะ ส้อมเหี้ยใหญ่เขาเรียกอะไรเสียมอะเสียม โอเคเดี๋ยวลองเอาเสียมไปพุ่งใส่ศัตรูดูครับ เปิด ออกมาออกมา หนึ่งสอง โอ้ได้ด้วย เอ้ยอย่างน้อยมันก็มีของโยนใส่ศัตรูได้ครับ ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ อะไรอะไรอะไร กินข้าวกันอยู่กินเชี่ยอะไรอยู่วะอาหารว่างเลย มาอะไรอะไรอะไรฮะตายไปแล้วอะไรกระเด็นไปตรงนู้น ช่างมัน โอ้ ไอพวก บ้านกู ห้องนอนกูไอทับมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงเมื่อกี้ยิงไงจากไหน นะ กูจะนอนยังไงเนี่ยฝนตกมาอย่างเงี้ยแบบ กูนอนเอานอนได้เฉย ไอ้นี่แม่งไม่สนใจเลยว่าฝนแม่งจะตกลงมาหรือเปล่าแม่งหลังคาแม่งเป็นรูมึงเห็นหรือเปล่าแม่งเป็นรูขนาดเนี้ย เออช่างแม่ง อะไร โอ้ยอะไรวะเจอรี่อ่ะ โอ้ ป้ายกูแม่งมีหนูด้วย เอา ไอ้ โอ้โหโอ้โหตีไม่โดนโอเคโดนแล้ว ข้างในมีอะไรเอ่ยกระสุนลูกซองเอามา เปิดน้ำได้ด้วย โอเคอาบน้ำอาบน้ำ โอ้ยสบู่โอเคถู โอ้ <laughs> ทำไมสบู่ติดอาบน้ำอาบน้ำสบู่ ปุ๊บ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  อุ้ย ลื่นอุ้ยสบู่ตก เอออาบน้ำผมว่าต้องขึ้นไปบนหลังคาแล้วแน่มันมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ว่าแล้ว อ๋อมึงใช่ไหมที่ทำลายหลังคากูอ่ะไอสัตว์ที่ กูตอบแทนมึงเลย ตอบแทนด้วยกระสุนลูกซองอีกลูกซองแต่ปืนพก อ่ะอ้าวใช่ไหม ในน้ำมีอะไรเอ่ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ไม่มีอะไรนอกจากถุงเงินเอา มึงเป็นใครเนี่ย ทำไมทหารมาตายหน้าสวนกู เกิดอะไรขึ้น โอ้โหไอ้พวกนี้มันกล้ายิงกับทหารเลย ตาย ตายหมดแม่งมาทำเชี่ยอะไรที่สวนกู สวนกูแม่งไม่มีเชี่ยโอ้โห ผมว่ากวางในเกมนี้แม่งเป็นสัตว์กินเลือดกินเนื้อ โอ้โห กวางแม่งละทิ้งการกินผู้สู่การกินเนื้อมนุษย์แล้วเนี่ยโอ้โหกวางในเกมนี้สุดยอดโอ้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  what the fuck คุณไล่กาถือลูกซองโอ้ยโอ้ยไล่กู ไอ้ไล่กา ตายโอ้โหไอ้กูไล่กาแม่งประท้วงกูเลยไม่ให้ค่าจ้างมันไล่แต่กาแต่กูไม่ได้ให้ค่าจ้างมันก็เลยประท้วงกูอย่างงั้นเลย แม่งกูเห็นแม่งไม่ทำงานแม่งกาก็ไม่ไล่แม่งแถมให้กาแม่งมากิน พืชผลทางการเกษตรกูไอสัตว์แม่งโอ้ย หรือมึงแม่งเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกกาเลยพวก เอาแต่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับ เดี๋ยวกูจะจัดให้พวกมึงหนักๆเลยแค่มา โอ้โหทับเพลงตื้ออย่างนี้แบบโอ้โหเดี๋ยวแม่งมาเป็นฝูงแน่เลยทับเพลงตื้ออย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้กูตั้งหลักก่อนเอออะไรอะไร อะไรวะ กูหลอน กูหลอนแล้ว เออกูจัดให้มึงหนักๆเลยเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่งเพลงมันมากแต่กูรู้โอเคกูไม่น่าพูดเลยแม่งมากันเยอะเลย เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแม่งมาไม่กี่ตัวแม่งตอนนี้แม่งมากันเพียบเลย เอาทำไมมึงไม่ยิง มึงไม่ยิงมึงถือปืนด่าพ่อแล้วยืนเดินมาหักโอเคมันยิงแล้ว เดี๋ยวก็ตาย อะไรวะ ไอ้นี่ตาย ตายตาย เพลงอย่างมันหมดแล้วอ่ะแค่นี้ เปิดเพลงมันอยู่นะ ไม่รู้ว่าคนได้ยินไหมเออเดี๋ยว เอ้ยกระเด็นหมดแล้ว เออโอ้พังมัน โอ้ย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 ตัวได้ไง จีหลบแล้วนะ หมดหรือยังแต่เพลงยังขึ้นอยู่น่าจะยังไม่หมด โอ้โห ดับมึงเลยนะพวกมึงอ่ะจะตายหมดเลยเหี้ย ไป เออ โอเคเพลงจบแล้ว แล้วก็กลับมารออีกครั้งหนึ่ง มีกุญแจแดง เออสวยเก็บ ใครด้านไหนคิดจะสู้กับกูมา เตรียมตัวเตรียมใจตายอย่างมึงเห็นที่กูถือหรือเปล่าไม่กูใช้พลังฟอสถือด้วยนะค้อน เอาไว้ทุบหัวพ่อมึงอะ เอา ไม่ใช่หุ่นไล่กาถือปืนลูกซองอะ โอ้อะไรโอ้โหเจอรี่ โอเคเจอรี่ตายแล้ว ไม่น่าเลยเจอรี่เอ๊ะอะไรอะ อ๋อหลอนไปเองไม่มีอะไรครับ ขึ้นมาเอาวันดีพี่เรื่อย เฮ้ยหิน โยนใส่ โอ้ เจ็ดเคโอ้โห มึงยกหินได้ไงเนี่ยแม่งหินหนักเป็น40 ตันอะไป มึงดูครับ มึงยกอย่างกับแม่งเป็นสำลีเลยนะ สำลีกับดับ ว่าแต่โยน โอ้โอ้โอ้ โหแม่งแข็งแรงขนาดไหนแม่งโยนใส่ต้นไม้ต้นไม้หักท่านผู้ชมครับดูนี่ครับนี่คือความแข็งแกร่งของผม เห็นไหมครับโยน ผมโยนแบบไม่มีแรงด้วยนะ โอ้ ต้นไม้พังอะคิดดู โอ้โหมึงแม่งดู Slayer ชัดๆอะ โอ้โหแม่งแข็งแรงมากแข็งแรงมาก โอ้เดี๋ยวโยนขึ้นท้องฟ้าได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้ไปไหนอะ ออกไปแล้ว <laughs> โอเคไปด่านต่อไปครับ โอ้โห กูเป็นชาวนาที่เนี่ยแม่งกูแม่งเหนือกว่าโอ้โหกูไม่เจอห้องลับที่กูไม่เจออะไรเลย กูแม่งแข็งแกร่งกว่าชาวนาธรรมดา100 เท่าอ่ะกูแม่งเป็น Super Soldier ชาวนา โอเคดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในโบสถ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ จะบอกว่าไอ้พวกนี้แม่ง ยึดโบสถ์มาทำลัทธิอะไร โอ้โหแม่งยึดไล่กูไม่พอแม่งมายึดโบสถ์แถวนี้อีก ไอ้พวกเกียนี่แม่งจะเจอกู กูแม่งจะทำให้พวกสูญพันธุ์ไปให้หมดเลยคอยดู แม่งบังอาจมาทำไล่กูไม่พอแม่งมาทำชุมชนแถวนี้อีก เจอกู เข้าห้องเนี่ยไม่ใช่ต้องการกุญแจสีเหลือง แล้วผมต้องไปไหนเนี่ยแต่ลูกปืนอ๋อมึงนี่เอง อะไร มาความแม่นกับกูอะไรมึงยิงไม่โดนกูเลย โอเคเดินโดนแล้วโดนแล้ว เออตาย โอ้ ตายเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงทั้งหมดสูญพันธุ์ให้หมดเลย เดี๋ยวกูเดี๋ยว เปิดห้องนี้อ่ะอ๋อนี้ต้องการกุญแจแดงครับน่าจะไปฝั่งนั้นอ่ะเป็นฝั่งเดียวที่ผมน่าจะไปได้ไม่ใช่ โอ้โหลูกซองกูต้องยิงไกลแต่กูยิงไกลนะลูกซอง sniper แล้วผมจะต้องไปทางไหนได้ ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วกุญแจไม่หาจากไหนวะ น่าจะฝั่งนี้ครับ อาจจะใช่ก็ได้ อ๋อนี่กุญแจเหลือง เพราะแต่หลุมศพนี้มี เฮ้ยขุดได้ด้วย เอ้ย ไอ้ขุดดีกว่าเผื่อเจอพ่อคุณ ไม่มีอ๋อนี่ไงนี่ไงพ่อคุณครับ ปุ๊บ เนี่ยเจอพ่อคุณอีกแล้ว ผมว่าแม่งไอ้พวกนี้แม่งต้อนรับผมอย่างดี ว่า มึงอูดชิบหายเลยว่ะแม่งโดนยิงไปไหนได้นะ ไอสัตว์เรื่องน่าจะใช้ไอ้เคียวแม่งเปิดประตูแต่กูใช้ลูกปืนเปิดประตู กระโหลกใครกระโหลกพ่อ เฮ้ยถังแก๊ส เฮ้ยผมเอาไปด้วยดีกว่า เผื่อได้ระเบิดบึ้มใครสักคน น่าจะระเบิดในพวกนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว โหทางลงว่าแต่กูจะขึ้นไปยังไงดิ ลงมาลึก <laughs> เอามาระเบิดเจอรี่ <laughs> ว่าแต่ในนี้มีอะไร ไม่มี ไม่มีกล่องอะครับ เปิดประตูเฮ้ย นี่มันปืนกล โอ้ โหกูยิงไม่โดนสักตัวไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โหกูหยิบปืนปุ๊บไอ้พวกแหกกันมาเป็นฝูงอะไอ้เหี้ย มีหน้าทำไมมันให้ปืนกู กระบอกนี้มาแม่งเอามายิงไอ้พวกเอก เอาดิ กูมีปืนกลนี่ พวกมึงไม่ได้สูญไปเลยก็คราวนี้แหละไอ้เหี้ย ปืนกระสุนจะไปกุญแจแดง แล้วเนี่ยแหละ ต้องการกุญแจฟ้าแล้วให้กุญแจแดงกูมาตับ กูจะขึ้นไปใช่ไหม ว้าว ไอ้ว่ายน้ำเร็วมากเลยนะกูวิ่งเร็วไม่พอว่ายน้ำเร็วด้วย อ๋อแม่ง คือกูขึ้นมาอย่างนี้เลย โอ้แม่งกูว่ายน้ำเร็วมากอะไอ้เหี้ยกูแม่ง Super Soldier ชาวไร่แน่เลย โอ๊ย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  ใจเย็นไอ้พวก บ่อน้ำ โอเคเก็บ อ๋อประตูนี้อ๋อมันเชื่อมกับประตูนี้โอเค แล้วก็เราก็ไปกระท่อมนี้ผมว่ามีเลื่อยรออยู่แน่เพราะผมได้ยินเสียงเลื่อย ครับ โอ้โหกับดักเหรอกับดักเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กูใช้แค่ปืนพกกับพวกมึงก็พอไอ้พวกเนี้ย ปืนกลเดี๋ยวกูค่อยใช้กับพวกมึงตอนมาเป็นฝูง ตายหมด ว่าจะ อ๋อโอเค ยังอุตส่าห์มากันอีกนะ เฮ้ยมึงกับมึงกูใช้แค่นี้ก็พอ ตาย มาตามเหี้ยอะไรบ้านกูวะ มีอะไรจะซักโอเคมันตายหาแล้วตายหาแบบตายแบบ ครับ อ๋ออยู่นี่เอ้ยเดี๋ยวเบียร์สนุกถ้ากระโดดดึงอย่างนี้ได้ก็ ปุ๊บ กระโดดมายิงอย่างนี้เอา มา แล้วก็ ปุ๊บ โอ้ยเกือบได้แล้วเฮ้ยเท่อยู่เท่ตรงไหนวะ มา เฮ้ยได้กุญแจปะอ่ะ ไอ้พวกนี้ไม่กระโดดลงมา โดน โอเคลูกนี้ไม่โดนอ่ะ ปึ๊บ ผมว่าบวกกับพวกเอา ไปไกลล่ะข้าอยู่สูงกว่าเจ้า ตายเลยพวก แล้วมึงเดินไปไหนเนี่ย ฮะ โอเคมีอะไรหรือเปล่า เพชร ว่าแต่กูจะเก็บยังไงอะออกอย่างนี้ถ้ากูออกยังไงวะออกกระโดด โอเคออกได้แล้ว ถ้าจะไม่ผิดนะเราต้องไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนโอ๊ยมาจากไหนเนี่ยมึงอะ โอ้โหมึงโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย ใจเย็นเดี๋ยวกูจัดปืนนี้ให้มึงปุ๊บมึง เป็นไงอร่อยไหมปืนกู พูดมาอร่อยไหม ไอ้เหี้ยยิงอะยิงอะมึงอะ ฮะ เดี๋ยวหุ่นไล่กา มีเลือดด้วย ไอ้หุ่นไล่กาแม่ง มีใครแม่งมาติดหุ่นไล่กากูแน่เลย มีหน้าทำไมแม่งมันอู้งานกู แม่งแสดงว่าไอ้พวกคนในลัทธิเมื่อมาสิงหุ่นไล่กากูมึงไม่มีเชี่ยอะไรให้สิงเลยแม่งมาสิงหุ่นไล่กากูไอ้พวกเชี่ย กูอยากจะบอกเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงทั้งหมดสูญพันธุ์เลย ไอ้พวกเชี่ยหรือเปล่า โอเค
Heretic.
เกิดมาให้กูฆ่าเย้พวก เจอรี่ใช้แค่เกียวก็พอ แต่ไม่ตียากมากกับตัวมันเล็กอะเฮ้ยท่อระบายน้ำ เอาให้กูเข้ามาทำ ชอบมันมี ปึ๊บ ทำไมลานมันโล่งๆอย่างวะ ทำไมผมคิดมากไปเองหรือว่าแม่งลานมันโล่งๆไงวะ เหมือนจะได้สู้กับบอสอ่ะ คิดมากไปเอง คิดมากคิดมากไม่มีอะไรหรอกก็แค่ ต้องไปทางนี้จริงเหรอต้องไปไหนอ่ะ โอ้ กูก็ดูไม่ดีเอง โดนกู เดี๋ยว ลง โอเคมา โอ้โห แม่งมันเห็นกูก่อน แม่งกูยิงเล็บขบมาใน คนอื่นแม่งยิงหัวกูได้เย็ดเล็บขบ ตาย ตาย ไอ้กระสุนปืนวะ เก็บ แม่งยิงมาจากไหนวะ ตายสัตว์ตาย ไม่รู้กูเก็บแล้วได้ปั๊บอะไรผมไม่รู้ <laughs> แต่เก็บมาก่อน <laughs> ปึ๊บเข้ามา เฮ้ยบอสเนี่ย Toxicator Intoxicator จระเข้พิษอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันพ่นขี้ปากใส่ผมอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ย มันไม่มีที่ cover หลบเลยนอกจากเสาเนี่ย เฮ้ยมันยิงติดเสาอ่ะผมต้องเล่น ผมต้องหลบหลังเสาอ่ะเพราะแต่ไอ้ นี่คืออะไร โอ้ย โอ้โหไปโอ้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 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมัน วิ่งหลบได้นะแต่ต้องอยู่ไกลไกลหน่อย ต้องอยู่กับต้องรักษาระยะห่างมันพอสมควร อย่าอยู่ใกล้ถ้าอยู่ใกล้หลบยาก โอเคต้องอยู่ไกลๆครับถ้าอยู่ใกล้มันหลบยาก โอเคก็โอ้โห โอเคกูไม่ไหวแล้ว
My pet. You'll pay for that.
โอ้โหแล้วเมื่อกี้รู้ไหมครับมันพูดอะไร สัตว์เลี้ยงของกูมึงจะต้องชดใช้ชดใช้เหี้ยอะไรคำนั้นกูควรพูดไอสัตว์แม่งคำไล่กูไอสัตว์ แม่งเปลี่ยนไล่กูให้กลายเป็นแม่งที่รวมตัวของเหล่าสาวกเหล่าลัทธิแม่งปลูกพืช อยู่ดีๆแม่งเปลี่ยนไล่กูไอ้พวก ครับมึงนี่แหละต้องชดใช้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงสูญพันธุ์ให้หมดเลยพวก เปิดเอาเปิดต้องเปิดไอเดีย เปิดประตู โอ้โหเปิดอย่างช้ามาก ช้าชิบหายเลย โอเคกูหลับรอบนึงได้ไหมเนี่ย
5 minutes later.
เปิดเสร็จ ไอ้กูหลับไปรอบนึงแล้วแม่งกว่าจะเปิดเสร็จไอ้ เราต้องมาทางนี้ โอเคเจอบอสจระเข้ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของไอ้พวก กูฆ่าไปเรียบร้อยต่อไปพวกมึงจะเป็นรายต่อไป โอเคมาด่านต่อไป ฆ่าไป56ตัวแล้วอีก3ตัวแม่งอยู่ไหนวะ ไอ้3ตัวแม่งรอดไป โอเคก็ขอจบไว้เป็นเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ